Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เราออกรถมาใหม่นะฮะนี่นะครับ เวฟรุ่นนี้ใช้ดีนะครับ เราได้ป้ายทะเบียนมาติด ทีนี้ใครจะซื้อหวยนะครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ เราได้ป้ายมาใหม่นะครับ เราจะมาติดแผ่นป้าย รถ เวฟร้อยสิบไอนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาติดป้ายพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับ ใครจะซื้อหวยก็ซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดป้ายครับ ติดป้ายกันครับ โอเคครับเราซับได้ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มขันน็อตก่อน เราจะขันน็อตให้ แน่นก่อนนะครับ เราจะมาใส่ ป้ายอือหือ แล้วเราจะเอา น็อตตัวเมียก่อน เอาน็อตตัวเมียมาใส่ <coughs> มามาดูกันนะครับ ป้ายนี้ เพื่อพรุ่งนี้จะมีโชคลาภนะครับ ใส่ป้ายนะครับ เราจะมองเห็นเลขยังไงนะครับ เออ อ่าได้ป้ายใหม่นะครับรถใหม่เราได้ป้ายใหม่นะครับ เลขนี้ใคร เลขนี้เข้าตาใครก็เสี่ยงโชคได้นะครับ โอ้ โอ้ โหลดจังเลย อ่า โอ้โอ้ ปลายลวงนะครับ ปลายลวงไปลวง อือหือ ใส่ยากจังเลย เอา สต็อปก่อนก็ได้นะครับ ครับ ป้ายพอจอฮะวันนี้ได้ป้ายใหม่นะครับพรุ่งนี้เสี่ยงโชคได้ ดวงใครดวงมันนะครับ แม่ยานาง ให้โชคให้ลาภเด้อ ได้ป้ายใหม่นะ พรุ่งนี้หวยออกให้โชคให้ลาภเด้อหนึ่งเจ็ดสี่หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ เอ้าเย่ หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดโยโย่ หกหนึ่งเจ็ดโยโย่อ่ะหนึ่งเจ็ดสี่แฮ่แฮ่ เอ้ยใครได้ใครได้ดูคลิปนี้มีเลขเด็ดเด้อ รถใหม่เด้อแม่นางให้โชคให้ลาภ อื ทาง ตึ๊บแน่น อืม แน่น โอเคครับ เราก็ติดทำการป้ายใหม่นะครับ หกหนึ่งเจ็ดสี่ หรือว่าหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่นี่นะครับป้ายใหม่นะครับเราออกรถมาใหม่ป้ายใหม่นะครับ stop ก่อนนะครับ stop stop เรา วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะฮะเราได้รับป้ายมาใหม่นะครับ เราออกรถมาใหม่ครับ ดูครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็ได้ทำการติดป้ายเสร็จแล้วครับ ป้ายรถเรา รถใหม่เรานะครับ เอาเชือกเอาโลกเอาชัยนะฮะเอาโชคเอาชัยนะครับ ทะเบียนเลขนี้เลยนะครับ